ความรู้สึก มีความนึกคิดได้ว่าสัตว์ดิรัจฉาน พระเจ้าสงสารเมตตากรุณาแนะนำและพร่ำสอน ผู้ที่กล่าวไว้มีคุณเบื้องต้นสามประการคือมีปัญญาคุณปัญญามากมายบริสุทธิ์ที่คุณเหลือแต่ความดีและกรุณาคุณคือสงสารจึงเรียกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นพระองค์ก็เทศนาธรรมะ เผยแผ่อดทนหน่อยนิดเดียว อดทน พระเจ้าเทศนาธรรมะ ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท เนื้อหาสาระแห่งธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาอบรม แนะนำและพร่ำสอนปริยัติคือส่วนที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนท่องบท พวกเธอเก่งมากท่องได้ถูกต้อง เดี๋ยวต่อไปเราจะมาอุ้มบาตรในท้องเราเราก็รู้สึกทรมานเลย เราอุ้มบาตรแล้วก็บาตรมากระแทกในท้องเรานะต่อไปเป็นเณรอุ้มบาตรมากระแทกในท้อง จะรู้สึกว่าบาตรมีข้าวมันร้อนๆจะรู้สึกว่าร้อน รู้สึกว่าไม่สบาย แต่เธอรู้ไหม แม่อุ้มอยู่แปดเดือนนะ ทรมานกว่าเราแค่ไหน วันนี้พรุ่งนี้นี่แหละคือการทดแทนคุณนั้น แทนคุณแม่อุ้มเราแปดเดือนนั้นแหละ คือผลคือประโยชน์คืออานิสงส์ คุณค่าน้ำข้าวโภชนาและอาหาร